หากคุณกำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีราคาย่อมเยาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท เรามีข้อมูลน่าสนใจที่คุณไม่ควรพลาด รถ SUV ไฟฟ้าในปัจจุบันนี้ ไม่เพียงแต่ติดตั้งเทคโนโลยีทันสมัย แต่ยังมีฟังก์ชันใช้งานที่คุ้มค่ามาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจและเหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลในปีนี้ ประกาศการแข่งขันในตลาดรถ SUV ไฟฟ้านั้นร้อนระอุอย่างมาก ในช่วงเวลานี้ทำให้คุณสามารถหาเลือกซื้อรถระดับคุณภาพในราคาที่ไม่แพงเกินไป โดยหลายรุ่นมีฟังก์ชันในระดับที่ไม่ต่างจากรถราคาแพงเช่นหลังคากระจกเบาะปรับไฟฟ้าระบบการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ มาดูกันว่าภายในงบประมาณนี้มีรถรุ่นไหนที่ควรค่าแก่การพิจารณาบ้าง รถ SUV ไฟฟ้าราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบห้า BYD ATTO สาม BYD ATTO สาม เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดเล็ก ห้า ที่นั่งมีมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร มันสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร เอ็น ดี ซี สำหรับรุ่นพรีเมียม และ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สำหรับรุ่น Extended ราคาจำหน่าย รุ่นพรีเมียม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น Extended เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท MG S ห้า EV MG S ห้า EV ก็เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดเล็ก ห้า ที่นั่ง โดยมีรุ่น D และ X สำหรับมอเตอร์เดี่ยวที่ขับเคลื่อนล้อหลังมีกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้วิ่งได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร เอ็น ดี ซี ในขณะที่รุ่น V สามารถรายได้กำลังถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า และวิ่งได้สูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ราคาจำหน่าย รุ่น D หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น X แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น V เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Deepal S ศูนย์ห้า Deepal S ศูนย์ห้า เป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกึ่งคอมแพค ห้า ที่นั่งมีกำลังสูงถึง สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรอีก ทั้งยังสามารถขับได้เร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง พร้อมระยะทางการวิ่งที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เอ็น ดี ซี ราคาจำหน่าย รุ่น Light เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Max แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Plus แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Jaecoo ห้า EV Jaecoo ห้า EV มีมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้ามีกำลัง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร วิ่งได้ระยะทางสูงสุด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร เอ็น ดี ซี ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ราคาจำหน่าย รุ่น Dynamic ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Max ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Geely เอ็กซ์ ห้า Geely เอ็กซ์ ห้า เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดกึ่งคอมแพคที่มีกำลัง สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร เอ็น ดี ซี ราคาจำหน่าย รุ่นโปร แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Max แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Leapmotor สี่สิบ Leapmotor สี่สิบ มีกำลัง สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร โดยสามารถวิ่งได้สูงสุดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ราคาจำหน่าย รุ่นสไตล์ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท Omoda ซี ห้า อี วี Omoda ซี ห้า อี วี มีมอเตอร์เดียวที่ขับเคลื่อนล้อหน้ามีความสามารถในการวิ่งระยะทางสูงสุดถึง ห้าร้อยห้า กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ด้วยกำลัง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร ราคาจำหน่าย รุ่น Long Range Dynamic ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Long Range Max หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Aion V Aion V ขับเคลื่อนล้อหน้ากำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยสอง กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี พร้อมความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ราคาจำหน่าย รุ่น Luxury แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หมายเหตุ ราคาของรถยนต์และรายละเอียดอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามช่วงเวลา ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูลกับผู้จำหน่ายก่อนการตัดสินใจ ตอนนี้คุณคิดว่า SUV ไฟฟ้ารุ่นไหนที่ตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุด คุณมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือคำถามเกี่ยวกับรุ่นไหนบ้าง มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลย